ส่องงานแรกหลังจิน BTS ออกจากกรม ฉายเดี่ยวในงานใหญ่ 2024 BTS Fest ฉลองครบรอบ 11 ปีวง BTS ซึ่งจัดขึ้นที่สนามกีฬาในร่มแจมซินในกรุงโซลเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่หนุ่ม จิน ก็เอาอยู่พร้อมจัดเต็มเสิร์ฟโมเมนต์ให้เหล่าอาร์มี่ 4,000 คนได้กรี๊ดกันตลอดทั้งงาน โดยหนุ่มจินก็ปรากฏตัวในชุดสูทถอดแบบจากมิวสิกวิดีโอเพลง The Astronaut ขี่จักรยานมาเปิดงานทั้งยังบอกแฟนคลับว่า ในที่สุดผมก็ได้กลับบ้านที่เฝ้ารอมานาน ผมรู้สึกเหมือนตอนเดบิวต์ใหม่ๆ ผมอาจร้องเพลงได้ไม่ดีนัก เพราะตอนนี้หน้ากับมือสั่นมากเลย และเพราะนี่เป็นกิจกรรมแรกหลังปลดประจำการจินก็เลยออกตัวว่าเขายังอาจจะปรับตัวไม่ค่อยได้จึงอยากให้เหล่าอาร์มี่อย่าถือสาหากเขาทำพลาดหรือแสดงได้ไม่ดีก่อนจะพูดติดตลกทำนองว่าอยากให้เพื่อนร่วมวง BTS มาอยู่ที่นี่ด้วยไม่แค่ร้องเพลง แต่จินยังโชว์มัมอาหารกลางเวทีซึ่งเป็นกิจกรรมสุดโปรดที่เขาจะมักทำระหว่างไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ อีกด้วยจินยังเล่าถึงประสบการณ์ระหว่างรับใช้ชาติในกองทัพว่าเขามีความผูกพันกับเหล่าพลทหารรุ่นน้องอยู่ไม่น้อยถึงขนาดมีการแซวเรียกกันว่าคุณลุง ด้วย จินปิดฉากการพบปะแฟนคลับว่าเขาจะอยู่เป็นความอบอุ่นให้กับเหล่าอาร์มี่ตลอดไป